หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
เริ่มกันที่อันดับที่สามนะครับผมก็คือ KingPiece นั่นเองนะครับผมก็เป็นเกมขวัญใจคนไทยหลายๆคนนะครับผมซึ่งเกม KingPiece เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็น map คนไทยฝีมือดีเลยนะครับผมอย่างพี่เบคบอยนั่นเองนะครับผมก็ map นี้นะครับผม มีแบบการที่แบบคนไทยไปเล่นเยอะมากๆเลยนะครับผม แต่ว่าคนฝรั่งเขาก็มาเล่นนะไม่ใช่ว่ามีคนไทยอย่างเดียวซึ่ง ที่คนเล่นเนี่ยเพราะระบบมันดีอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ว่าที่ผมพบเจอบ่อยๆก็คือเรื่องปิงนะ ระบบมันดี quest ระบบ quest ระบบอะไรแบบเนี้ยมันดีกว่าที่ หลายๆ map เป็นนะครับผมก็เลย ให้มาเป็นอันดับที่สามแล้วกันนะครับผมในขวัญใจ map คนไทยนะครับ โอเคนะครับ ตามมาต่อกันด้วย map ที่สองอันเลยนะครับผมก็คือ Square Piece นั่นเองนะครับผม Square Piece เนี่ยเป็น map ที่เพิ่งเปิดใหม่ๆเลยนะ แต่ว่าคนไทยเนี่ยกลับเล่นเยอะมากๆนะครับ ด้วยระบบเกมที่มีกลิ่นอายของความเป็น One Piece Millennium และ Steve One Piece นะครับผม บวกกับเกมเนี่ยมันเล่นง่ายนะครับผม แล้วก็การหาผลโลเกียเนี่ยที่จะมาใช้ฟาร์มเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับผม มันง่ายมากๆนะครับต่อการเล่นทำให้คนไทยเนี่ยเล่นกันเยอะนะครับผม แล้วถ้าใครยิ่งอยู่ในกลุ่ม Roblox Thailand เนี่ยจะเห็นว่าคนนะครับ เอาผลปีศาจนะครับมาโพสต์ขายเยอะมากนะครับผมก็ ก็เลยจัดว่าเป็นอันดับที่สองไปนะครับสำหรับ Square Piece นะครับเพิ่งมาเปิดใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผม มากันที่อันดับที่หนึ่งนะครับผม อันนี้ก็ แค่เห็นภาพทุกคนก็น่าจะรู้นะครับผมว่ามันคือเกมอะไรนั่นก็คือ Blox Fruits นั่นเองนะครับผมก็เกมนี้เป็นขวัญใจคนไทยอยู่แล้วนะครับผมซึ่ง มีคนเล่นเนี่ยไม่ขาดสายเลยนะครับผมไม่ว่าเกมจะอัปเดตนานอัปเดตช้า อัปเดตมานิดเดียวอัปเดตเยอะอัปเดตน้อย คนก็ยังเล่นนะครับเป็นหมื่นนะซึ่งบอกได้เลยว่าเกมนี้ตายยากมากๆเลยนะครับผม ซึ่งเป็นเกมที่ระบบดีโคตรๆดีที่สุดตั้งแต่ที่ One Piece เคยทำได้มา มันดีแบบเป็นถึงขนาดเป็นแบบ แรงบันดาลใจให้หลายๆเกมเลยนะครับผม ซึ่ง มันดีมากๆอ่ะ เออ มันเป็นต้นแบบของเกมหลายๆเกมใน Roblox เลยนะครับผม ก็เออ วันนี้ผมก็ได้เตรียมตังมานิดหน่อย จะเอามาเปย์เกมนี้ด้วยนะครับผม เพราะว่าผมจะรี stat พอดี ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน สำหรับ Blox Fruits เนี่ยผมก็คงไม่ต้องพูดมากนะครับผมว่ามันมีดียังไง ทุกคนก็น่าจะเคยได้ลองเล่นไปแล้วนะครับผม แล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ใครอยากให้จัดอันดับเกมอะไรก็บอกได้นะครับผม ส่วน How to Studio เนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เข้า Roblox Studio เลยนะครับ ติดเรียนติดสอบอะไรแบบเนี้ย โอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ